สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับผมกับบรรยากาศเช้าๆนะครับผม เดี๋ยววันนี้เราจะพาน้องน้ำฝนเราอาบน้ำขึ้นป่ากันนะครับผมแล้วก็พี่ขวัญเงินก็อยู่นู่นครับโยกไปโยกมาด้วยครับ <laughs> นี่ครับไปละไปละโอ้ดูดู เวลาอะไรนี่ <laughs> เดี๋ยวเอ้ยเอ้ยเอ้ยทำไมมาแรงจังเลยนี่อ้าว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  <laughs> เดี๋ยวครับ มาแรงจังเลยนี่ไม่ต้องเลี้ยวนะไม่ต้องเลี้ยวนะไปเลย ไปเลยโอเคนี่รู้นะครับรู้นะครับ นะครับ ก็บรรยากาศ เช้าๆวันนี้ก็ลมแรงนิดนึงนะครับผมเหมือน เข้าหน้าหนาวจะเต็มตัวหรือเปล่านะครับผมแต่บรรยากาศเช้าๆนี้ก็อากาศจะต่ำนะครับผมจะหนาวๆนิดนึงนะครับผมช่วงเช้านะครับช่วงเช้าของวันนี้อ้าว ดูครับ เดินอะไรเต็มทางกันเอ้ยไม่รู้ไฟเขียวไฟแดงซะแล้วนะครับผมไม่รู้ทางแล้วนะครับผมน้องน้ำฝนของเรานี่ <laughs> ครับ ไปละอ่ะไปละจะไปทางไหนดีนะ จะไปทางไหนดีนะ นะครับจะไปหรือบ่ไปดีฮะ โอ้นะครับผม บรรยากาศของเรานะครับผม ยามเช้าๆก็ไม่เช้าเท่าไหร่นะครับผมสายๆนิดนึงนะครับผมหลังจาก ทำธุระเสร็จนะครับผมก็จะอาบน้ำให้น้องนะครับผมแล้วก็จะพาน้องเราเข้าป่ากันนะครับผม นะครับ <laughs> ไม่อยากลงน้ำหรือเปล่านี่ <laughs> ไม่อยากลงน้ำนะมันหนาวหนูไม่ลง <laughs> นี่ครับไม่อยากลงน้ำนะครับผมแล้วเราก็ต้องอาบน้ำให้น้องสดชื่นนะครับผมยามเช้าๆนะครับ แต่ดูจากสถานการณ์แล้วไม่อยากลงน้ำหรือเปล่านี่ <laughs> สวัสดีครับผมพี่เจมส์ เป็นไงครับผมบรรยากาศเช้านี้
หนาวครับผม
หนาวอยู่บ่นี่อาบน้ำไหมนี่ อาบน้ำอยู่นะครับผมนึกว่าแต่จะไม่อาบนะครับผม ก็บรรยากาศกำลังดีนะครับผมบรรยากาศกำลังดีนะครับผมมีลมหนาวนิดนึงเนาะ ก็ไม่เป็นไรนะครับผม
หนาวก็นิดนึงก็ไม่นิดนึงนะครับผม
ถือว่ากดอากาศมากเนาะก็ประมาณอยู่ที่ 17-18 องศานะครับผมณเดี๋ยวนี้นะครับผมคือบรรยากาศนี่แบบ ลงต่ำแบบสุดๆเลยเนาะเหมือนกับปรับสภาพอากาศไม่ทันนะครับผมอย่างผมปรับอากาศยังไม่ทันเลยนะครับผมเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวฝนนะครับผมในหนึ่งวันนี้แบบโอ้มีเยอะมากนะครับผม นะครับตื่นเช้ามานี่ก็จะหนาวมากเนาะพี่จิมตื่นเช้านี่ บรรยากาศจะหนาวมากเลยนะครับดูสาวน้อยกินน้ำเฮ้ย วันนี้อาบน้ำสะอาดๆหน่อยก่อนจะเข้าป่าเข้าดงพงไพรนี่นะครับ <laughs> นี่ก็ มีลมถือว่าลมแรงเนาะวันนี้นี่ลมแรงน้ำก็ท่วมด้วยนะครับผมน้ำลมพัดขึ้นมานะครับผมหนาวหนาวจึ๊บเลยนะครับผม <laughs> น่าจับใจเลยนะครับผมนะครับ นี่ครับ บรรยากาศ กำลังดีนะครับผมบรรยากาศกำลังดีเลยนะครับ อ้าวอ้าว <laughs> นี่ครับ เฮ้ยไปอีกแล้วหาทางจะเล่นอย่างเดียวนะครับผมสาวน้อยนั่นว่าแล้ว นะครับหาทางเล่นอย่างเดียวนะครับผมไม่ใช่อะไรนะครับผมหาเรื่องเล่นอย่างเดียวนะครับผม น้องขี้เล่นอยู่แล้วนะครับผมก็จะชอบเล่นอยู่แล้วนะครับผมเรื่องน้ำเรื่องอะไรนี่โอ้ตัวนี้ดำปีเลยนะครับผม <laughs> นี่ครับ บรรยากาศมันให้ค่านี่สาวน้อยของเรานะครับ กระนี้แบบไม่เยอะเท่าน้องขวัญเท่าไหร่นะครับผมก็ไม่ค่อยมีนะครับสาวน้อยของเรานี่ จะดำทั้งตัวเลยนะครับ เอ้ยอย่าไปอย่างเดียวเลยอย่าเพิ่งใจเย็นสิเฮ้ย
มาแล้วครับอยากเข้ามาแล้ว
เอาไปเร็วไปเร็ววู้ไปแล้วเอาเดี๋ยวครับ <laughs> นี่ครับคือเราจะเล่นกับน้องอย่างนี้ทุกวันนะครับผมแต่ไม่ค่อยได้เห็นคลิปเท่าไหร่นะครับดูครับ นะครับเอ้ยติดลมนะครับผมติดลมนะครับผมยังอยากเล่นอยู่นะครับนี่ครับ นะครับ เราไปเตะปลาเขาทำไมนั่นเอ้ยนะครับไปขึ้นป่าได้แล้ว นะครับ อ้าวโอ้หาแต่เรื่องเจ็บนะครับผมหาแต่เรื่องเจ็บนะครับ นะครับหาเรื่องเจ็บตัวนะครับ <laughs> นี่เอาไว้บนหัวเลยอ่ะเอาไปเลย <laughs> เอ้ยเดี๋ยวเรียกมีชะงักทำไมอ่ะเอาเฮ้ยเอ้ย เอ้ย <laughs> เหลือ เออไม่ได้ตรงนี้เป็นขยะเอาไว้จุดเอาไปเร็วไปเร็วไปเร็ว ไป นี่ ไปจ้ะแม่เอาดูครับนู่นเขาเรียกแล้ว ดูเอ้ยเนาะอู้ทางชี้เลยนะครับผม ไปแล้วไปแล้ว <laughs> นะครับนี่ อันนี้ถ้าหลุดนี่ไม่ต้องทำอะไรมากเนาะแค่เรียกนะ เรียกชื่อเอา <laughs> แค่เรียกชื่อเอานะครับผมอันนี้แค่เรียกชื่อเอานะครับผม นะครับ ครับ
สวัสดีค่ะสวยหน่อยค่ะสวยเลยค่ะสวย
ไหนอ่ะ นี่
ดังๆเลยค่ะสวยเลยค่ะสวย
บรรยากาศมันหนาวเสียงหนูมันไม่แหลม
แล้วบนสูงแล้วบนสูงอ่อนแล้วอ่อนแล้ว
ไหนอ่ะ
อ่อนแล้ว
เอ
อ่อนแล้วอ่อนแล้ว
อยังอ่อนเอ้ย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  เอ้ยเยอะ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 เดือบเยอะเยอะเยอะเอ้ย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 เออ นี่ออกกำลังกายคลายหนาวหน่อย รับแดดUVC เช้าเช้าโอ้ลมแรงด้วยนะครับผม FC ครับลมแรงมากเลยนะครับมับนี่เอากล้วยไปกินด้วย
อ่อนแล้วบนสูงบนสูงบน
ไหนอะไหนอะไหนขึ้นยังไงนี่ขึ้นสูงได้ไหมนี่
บนสูงแล้วสูง
หนึ่งสองอึบอึบก่อนอึบก่อนหนึ่งสอง หนึ่งสองเอ้ยเอ้ยไม่เข้าจังหวะนะครับผมไม่เข้าจังหวะนะครับผมเท้าไม่เข้าจังหวะ ถ้าแบบนี้น่าจะได้สูง <laughs> ลืมลืมลืมเอ้ยลืมท่าแล้วนะครับเอา ไหนอะ เออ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 ไม่ได้เตะขาหลังเอาร้อนแล้วร้อนแล้วพี่เจมส์ร้อนแล้วร้อนแล้ว ร้อนแล้วร้อนแล้วเอาเฮ้ย
ไปเลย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 
ไม่ได้เตะขาหลังเลย
มามามา
ไปแล้วเด้อไปแล้วเด้อเนี่ยเอา
เลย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 
ดูบนดูบนดูบน เฮ้ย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 ไปไหนนั่น ไปทางนู้นเร็วนู่นนู่นนู่น ไปเร็วไปเร็ว เอ้ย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 
บนซื้อแล้วบนซื้อแล้วบนซื้อแล้ว
เอ้ย ไหนอะ
อ่ะบนซื้อแล้วเอาเลยยกขาเลย
ไหนอะ ไหนอะ ไหนอะ
ง่วงแล้วง่วงแล้ว
ไม่เอาแล้วเอาไปถึงเวลาเข้าป่าแล้วเอาพี่เจมส์ปิดคลิปนะครับผมคลิปนี้นะครับผม
ครับ คลิปนี้ก็ขอขอบพระคุณครับผมที่รับฟังรับชมนะครับผม
ครับผม
ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมก็ขอ
ครับผมแล้วก็
ขอบพระคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจนะครับผมที่มีให้กับครอบครัวของผมนะครับผมก็ขอขอบพระคุณครับ
ครับผมก็ ครับผม ครับผม
เอาละ
สวัสดีครับ